ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอามื้อนี้แล่นผู้เดียวเงินผู้เดียวได้เจ้านี่โอ้ มันมาแต่ทางไกลมันขับเอาผู้เดียว เป็นไร ฝนตก เมื่อวานนี่ครับ ตก แล้วว่าตกลิ้นตก มันมือมันขึ้นมันก็แห้งดีแล้วล่ะเอา แห้งดีแล้วพุ่นน่ะกำลัง การทำการทำงานเอาดินทรายเอาพุ่นน่ะจวดจาดจวดจาดเอา ไปแล้ว โอ้วามเฮ็ดงานบ่ได้ ไปตามลูกน้องมาทำงานตัวนี้พุ่นน่ะ เจ้าเอาเงินผู้เดียวได้ลูกน้องเอาเงินผู้เดียว โอ้พุ่นน่ะไปแล้วไปแล้ว จวดจาดจวดจาดนางฟ้า นางฟ้าอีซูซุ โอ้ยดินทรายเอา ผู้ชมเอ้ย รถแรงแรงยังแข็ง ใส่ผ้าใบดินทราย พุ่นน่ะโอ้ยหยุดมัดมื้อนี้ หยุดมัดบริษัทก็หยุดของผมก็หยุดพุ่นน่ะเอารถไถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนพุ่นน่ะ เสียมาแต่โคราชกำลังจำลงมาที่ทำงานแดดออกดีแล้วเอา ท่านผู้ชมเอ้ยหาอยู่หากินฝนตกก็ทำงานยาก รถแมคโครพุ่นน่ะเต็มหนองอยู่โอ้ยมาเรียกเอารถครับยี่ห้อหยัง ไอ้ก็ตลาดนัดเอาสนใจงานการมามามา ดินแห้งดีพุ่นน่ะปลาสามพี่ลงมาแก่นี่แล้ว พุ่นลงมาเตรียมบัลลังก์สิขุดมันแล้วล็อกทั้งพุ่นหมดแล้ว ของผมพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นเอา ผู้ชมเอ้ยเป็นกำลังใจกันและกัน เฒ่าแก่แมคโครรถดำ ขุดจดจัดจดจัด กำลังสิออกอันนี้แจ้งนี้อีซูซุโอ้ ไปแล้วนางฟ้า จวดจัดจวดจัดเอา ใจดีไม่ดีโอ้ดินแบบนี้แล่นได้ง่ายครับพุ่นนะ ของเราสองร้อยสิบพุ่นนะ รถกำลังจำลงมาเอาสวัสดีครับสิฟ้าวไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน